สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย วันนี้พี่ปอก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง คุณแม่แปดขวบ โอ้โห ยิ่งกว่าคุณแม่วัยใสอีกนะทุกคน พี่ปอโมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้จริงๆ คุณแม่แปดขวบจริงๆ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะว่าทำไมถึงเป็นคุณแม่แปดขวบ อืม นี่เลยนี่เลยเฮ้ย โลกนี้จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ยากทุกวันเลยนะทุกคน มีคนเอาเด็กมาทิ้งเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ไม่ ฉันจะไม่เอา เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะ มีลูกเต็มไปหมดแล้วอ่ะ จะเอาไปอีกคนนึง โอ้ ไม่ไหว ขอโทษด้วยนะ ไปดีกว่าทุกคน ไม่เอานะ เพราะว่าที่บ้านเยอะแล้ว ตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ห้าหรือหกคนแล้วดูดิ ตามมาต้อยๆเลยอ่ะ เฮ้ย ให้ตายสิ ทำไงดีอ่ะ เลี้ยงหรือไม่เลี้ยงดีอ่ะ แปดขวบจะเลี้ยงเด็กได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โห แล้วพ่อแม่เราไปไหนนะเหรอ ตายไปหมดแล้ว ใช่ เป็นโควิดตายกันทั้งบ้านเลย โอ้ย ดูสิ เมืองเนี้ย ก็เป็นเมืองที่อันตรายเหมือนกันนะ เฮ้ย ใจอ่อนอีกแล้ว สุดท้าย ฉันก็ต้องเอาเด็กคนนี้กลับบ้านไปด้วย เฮ้ย ชื่ออะไรดีนะ การมีลูกมันไม่ยากหรอกนะ แต่ตั้งชื่อลูกนี่ดิ มันยากมากเลย อืม ให้ชื่ออะไรดี ให้ชื่อว่ากล้วยหอมจอมซ่าก็แล้วกัน เพราะว่าใส่ชุดเป็นรูปกล้วยหอม อืม ตั้งชื่อเยอะเดี๋ยวงง <laughs> ไปปะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันดีกว่า เลี้ยงลูกก็ต้องมีขนมกับนมเนาะ ไปไป เฮ้ย จริงๆก็ไม่อยากออกจากบ้านนะ เชื้อโรคเยอะมาก แต่วันนี้นมหมดก็เลยต้องออกมา อืม นั่นอะไรน่ะ เฮ้ย มันเป็นเรื่องที่ชาชินมากเลยนะ ที่เราจะเห็นคนนอนตายข้างถนน เพราะว่า เพราะว่า มันเป็นเชื้อโรคที่ร้ายแรงมาก จะตายตอนไหนก็ได้ บางคนกินข้าว แล้วก็ตายเลย โห เชื้อโรคโคตรน่ากลัวเลยนะทุกคน อืม ขอโทษด้วยนะคะคุณลุง เดี๋ยวหนูจะเรียกกู้ภัยมาให้นะคะ เฮ้ย ใครจะไปฝังศพได้ล่ะ ตัวใหญ่จัง เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่านี่คือ แม่ของเธอ กล้วยหอม ไม่ เราจะเข้าใกล้ไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้ เฮ้ย ขอโทษด้วยนะคะคุณน้า เฮ้ย ถ้าคนนี้คือลูกของคุณน้าจริงๆ หนูจะเลี้ยงให้ดีที่สุดเลยค่ะ ไปกล้วยหอม ซื้อนมแล้วกลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย โล่งไปหมดเลย เมืองนี้ แทบจะไม่มีคนอยู่แล้วนะ นั่นอะไรน่ะ วูฮู เอ้ย ต้องเอากลับไปเลี้ยงด้วยเหรอ เห็นไหมทุกคน เห็นอะไรหรือเปล่า ใช่ ที่ทิ้งเด็ก เฮ้ย ต้องเอากลับไปเลี้ยงอีกแล้วเหรอเนี่ย จริงๆเหรอ โอ้ย จะไม่เอาก็ไม่ได้ เพราะเราเป็นคนขี้สงสาร ขี้สงสารที่สุด มามา ไปอยู่กับฉันนะ ฉันจะเป็นแม่ให้เอง อืม น่ารักจังเลย เด็กผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย ชื่อว่าอะไรดี มะเขือเทศ แตงโม หรือว่าชมพู่ดีล่ะ สีแดง มะเขือเทศก็แล้วกันเนาะ จะได้จำง่ายๆ ไป ไปบ้านกัน หิวหรือยัง และแล้ววันนี้เราก็เก็บเด็กได้ตั้งสองคน โอ้โห ไป เดี๋ยวไปซื้อนมกันก่อนนะ รออยู่ตรงนี้ล่ะ เดี๋ยวไปซื้อนมก่อน อืม กินนมอะไรกันบ้างเนี่ย นมผง หรือว่านมขวด ซื้อมันทั้งสองอย่างเลยก็แล้วกันนะ พี่คะ ซื้อนมผงแล้วก็นมขวดค่ะ อืม เอาเยอะๆเลยนะคะ ใช่ เลี้ยงเด็กอ่ะ ต้องมีนมทุกคน แล้วก็ซื้อขนมด้วยนะ ผลไม้แล้วก็ผัก เพราะว่าเด็กต้องกินเยอะ อืม ใช่ โอเค ได้แล้วใช่ไหมคะ นี่ ลูกหมดเลยเหรอจ๊ะฮะหนู ใช่ไหม ลูกเหรอ หรือว่าน้อง เออ ลูกค่ะ เป็นลูกหนูหมดเลย โอเค ได้แล้วใช่ไหมคะ ทั้งหมดเท่าไหร่คะเนี่ย พันสอง นี่ค่ะเงิน ขอบคุณนะคะ ไป อ้าว มะเขือเทศ แล้วน้องล่ะ น้องไปไหนเนี่ย เออ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวน้องโดนรถชน โน่นไง วันหลังอย่าทิ้งน้องแบบนี้นะ ไม่ดี ไม่ดี นี่ ไปทุกคนกลับบ้านกัน โอ้ยมีแค่สองมือเองอะ จะอุ้มยังไงล่ะตั้งสองคนกับนมอีกตั้งหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นมะเขือเทศตามแม่มาก็แล้วกันนะ อืม ไม่ไกลหรอก เดินแค่แป๊บเดียวเอง วิ่งก็คงจะสักแป๊บหนึ่ง เร็วๆสิ ขาสั้นนะเนี่ย ไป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  จะได้ถึงเร็วๆ แดดร้อนแล้ว วิ่งระวังสะดุดด้วยล่ะ นี่ข้ามทางม้าลายรถจะได้ไม่ชน ไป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  กลับบ้านกลับบ้าน บ้านของเรา เย้ถึงแล้ว นี่ไงบ้านของเราเอง เพิ่งย้ายมาเมื่อสองวันที่แล้วเพราะว่าบ้านนี้เจ้าของ ตายไปแล้ว เราก็ได้เป็นเจ้าของต่อ <laughs> จริงๆแล้วเมืองเนี้ยเราจะไปอยู่บ้านหลังไหนก็ได้นะ เพราะว่า ล้างเกือบทุกหลังเลย หลังนี้ใหม่สุด <laughs> บ้านใครนะเหรอไม่รู้หรอกบ้านใคร อ้าวนั่นคุณป้า เฮ้ยตกใจหมดเลยคิดว่าเป็นแก๊งรักเด็ก <laughs> จริงๆแล้วบ้านหลังนี้มันอยู่ใน list ของ sakura นะทุกคนถ้าใครอยากได้ก็ลองเข้าไปดูนะอืม พี่ปอเห็นแล้วมันน่ารักดีก็เลย แฮปมาดูเข้ามาดูอะ <laughs> ไปไปไปต่อต่อเลี้ยงลูกต่อโอ้โหลูกเยอะมากเลยทุกคนเลี้ยงยังไงไหวเนี่ย คือเยอะแบบสุดๆไปเลยอะกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนโอ้โห อีกสามคนครบสิบตายตายแน่นอน เฮ้ยเลี้ยงลูกมันเหนื่อยอันจริงๆตั้งชื่อลูกยังไงเนี่ยลืมไปหมดแล้ว อืมเมื่อวานตั้งชื่อว่าอะไรนะนินจาไม่ใช่สิ เออค้างคาวใช่ไหมชื่อค้างคาวเป็นพี่คนโตดีกว่าเพราะว่าสูงสุดก็ต้องเป็นพี่คนโต เพราะฉะนั้นเธอคือเธอคือเธอชื่อค้างคาวก็แล้วกันนะเพราะว่ามีปีกด้วยโอเค น่าจะชื่อค้างคาวนั่นแหละถูกแล้ว มีคนชื่อนี้หรือเปล่านะบนโลกนี้ไม่แน่ใจนะ และเธอก็เป็น เอ่อพี่คนที่สองแล้วเอ๊ะที่สามก็มะเขือเทศจะเป็นพี่คนที่สามโอเค ใช่ใช่ใช่มะเขือเทศจะเป็นพี่คนที่สามเดี๋ยวเราจะไป อืม ดูคนต่อไปดีกว่าคนนี้คนนี้คนไหนเดี๋ยว คนนี้น่าจะเป็นคนที่สองเนาะใช่เพราะเก็บมาเมื่อวานนี้เหมือนกันคนนี้คนที่สองน่าจะชื่ออ๋อชื่อลิงไหมชุดนี้ชุดลิงหรือชุดอะไรเนี่ย ชุดสิงโตหรือเปล่าเป็นชุดสัตว์อะไม่รู้สัตว์อะไรสิงโตไหมน่ารักดีนะเฮ้ยหรือหมีอะ ชื่อหมีหรือเปล่าน้องหมีโอ้ชื่อแปลกๆมากเลยหมีมีคนชื่อหมีไหมอะ มิมี่ <laughs> สิงโตดีกว่าดูแล้วแบบ น่ารักดีสิงโตเป็นเด็กผู้ ผู้หญิงชื่อสิงโตมีไหมคะทุกคนใครชื่อสิงโตบอกด้วย มีหรือเปล่าอ่ะ ไม่มีหรอกมั้งชื่อสิงโตผู้หญิง ผู้ชายยังหายากเลยหรือเปล่าหรือเปล่าสิงโต ไม่แน่ใจนะโอเคมาตั้งชื่อลูกต่อไปดีกว่ามีชื่ออะไรบ้าง เอ่อสิงโต อันนี้แหละมะเขือเทศ แล้วก็อันนั้นคือ ลิง เอ้ยไม่ใช่ ค้างคาว อะไรนี่คนนี้ สตรอเบอรี่ เออ สตรอเบอรี่ อันนี้กล้วย ไปไปไปอีกคนนึงน่าจะชื่อเห็ด เห็ดธรรมดาไม่น่ารัก แล้วชื่อเห็ดโคนแล้วกัน เออ คนนี้ชื่อเห็ดโคน ส่วนคนนั้นมีปีก ชื่อนางฟ้าแล้วกัน นางฟ้า ใช่ นางฟ้า สุดท้ายเราก็ตั้งชื่อลูกครบทุกคนแล้วนะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะมาเลี้ยงลูกกัน คือคงจะเหนื่อยมากๆเลยอะ เด็กแปดขวบจะเลี้ยงลูกยังไงไหวเนี่ย ตั้ง เจ็ดคน โอ้โห พรุ่งนี้หวังว่าเดินออกไปจะไม่เจอเด็กอีกแล้วนะ เพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วจริงๆ โชคดีมากๆเลยนะ ที่บ้านหลังเนี้ย เขาทิ้งเงินไว้ให้เยอะมากๆ ตายไปสิบชาติก็ใช้ไม่หมด ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะอยู่ที่บ้านหลังนี้ไปสักพักหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวขอดูบ้านหลังนี้ก่อนนะ เพิ่งย้ายเข้ามา กี่วันแล้วอะ หนึ่งหรือสองวันจำไม่ได้ โห หรูหรามากเลยนะบ้านหลังนี้ดูสิ ฉันจะต้องเอา เตียงเด็กไว้ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ใช่ ลูกจะได้มีที่นอน ปกติก็นอนรวมกันเป็นปลากระป๋องอยู่ตรงนั้น ถ้าทุกคนมีลูก ทุกคนจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร ฮะ อะ ลองตั้งชื่อลูกกันหน่อยสิ พี่ปอไม่รู้เลยจะตั้งชื่อลูกว่าอะไร วันนี้ก็น่ารักตามธีมเสื้อเลยนะ มะเขือเทศเนี่ย น่ารักเลย เดี๋ยวต่อไปก็จะให้ทุกคนไปอาบน้ำกินข้าว เลี้ยงเด็กมีอะไรบ้างอะ อาบน้ำกินข้าว เข้านอน แค่นี้เองไม่น่าจะยากเนาะ เป็นคุณแม่ไง คุณแม่แปดขวบ <laughs> น่ารักดี โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ วันนี้พี่ปอก็ไปก่อนแล้วนะ โฮ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ ไปไปไปเข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวยุงกัด นี่ ฟิลคุณแม่ก็มาทุกคน โอเค ไปแล้วเด็กๆ เข้าบ้าน เดี๋ยวคุณแม่จะอาบน้ำให้นะ แล้วก็ เอ่อ ป้อนข้าว แล้วก็ พานอน ไปทุกคนฝันดี ไปแล้ว บ๊ายบาย